สวัสดีครับพี่ FC ทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับ กับผม watraachsiih ครับคลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 348 แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยด้วยกันจนเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ชมและชอบสนใจตรงไหนทักไลน์ add ไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปวิดีโอเนี่ยที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเข้าไป add ไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้ ราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบ ชมให้ถูกใจสนใจก็ค่อยถามไถ่ราคามาแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับองค์แรกนะครับวันนี้ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะนี่องค์นี้ เป็นสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์อกครุฑนะพี่นะนี่ นะครับพิมพ์อกครุฑนะครับนี่ คาผิวเดิมๆเลยนะครับพระลงกุก็จะมีลั่นนิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับนี่ อกครุฑนะครับนี่ เส้นซุ้มก็จะบางนะครับเล็กฐานตรงนี้จะมีเป็นร่องนะครับเห็นไหมขีดด้านบนนะพี่นะ ครับนี่ ฐานด้านล่างนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผิว มาดูเนื้อหากันนะพี่นะ นี่ องค์พระเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะ มีพลุนผุนิดนึงนะครับแต่ว่าคราบผิว ยังอยู่เลยนะครับนี่ ผิวกรุนะพี่นะนี่ บางองค์ก็เนื้อจะขาวโบ๊ะๆเลยนะพี่นะบางพรมนะ ต้องดูเนื้อหาดูธรรมชาตินะพี่นะดูพิมพ์ทรงนะครับนี่ องค์นี้เนื้อก็จะออกขาวเหมือนกันแต่ว่าผิวนี่ ผิวกรุเลยนะครับนี่นะครับนี่ คราบกรุยังอยู่เลยนะพี่นะนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับนี่ก็มีกระเทาะมั่งนะครับนี่ เนื้อจะออกเนื้อแก่ผงนะครับองค์นี้ นะครับ นี่เนื้อจะขาวๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมพี่ฐานชั้นนี้จะมีเส้นนะครับนี่ จะเหมือนมีเส้นนะครับประมาณนี้นะครับฐานประมาณฐานเต็มๆเงี้ยจะมีเส้นแซมข้างบนเล็กๆนะครับเป็นร่องอยู่นะครับนี่ นะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับผิวกรุทั้งองค์เลยนะพี่นะนี่ นะครับนี่ มีลานนะครับไม่หักนะพี่นะมีลั่นนะครับ ละเพราะว่าผ่าน น้ำผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็มีลั่นเดิมอย่างนี้นะพี่นะลั่นในกรุนะ ไม่ปิดไม่แตกนะพี่นะลั่นเฉยๆนะครับ นี่ฮะเนื้อหาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลง ซูมเนื้อให้ดูว่าองค์นี้ เนื้อ เข้าท่าเลยนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยว ซูมให้ดูเนื้อนะครับนี่ นะพี่นะ นี่ครับไม่ทราบเห็นไหมพี่นะนี่เนื้อจะขาวๆเลยนะครับ นี่ฮะเนื้อจะขาวๆเลยนะครับนี่ นี่ฮะเนื้อขาวๆขี้กุอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ฮะ นะครับ ขี้กรุทั้งองค์เลยนะพี่นะ นะครับ นะครับ นี่โอเคประมาณนี้นะพี่นะ นะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น น่าจะเรียกว่าศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่ครับศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดดูหินพลีเนื้อว่านเกสรนะพี่นะเนื้อผงเกสรนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับเนื้อเกสรนะครับ นะครับ นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดดูหินพลีนะครับ ใต้ฐานตะกรุดนะพี่นะนี่ฮะ ฝังตะกรุดนะครับนี่ นะครับสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชำรุดหักซ่อมนะครับนี่ นะครับนี่ ฝังตะกรุดนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ เนื้อว่านเกสรนะครับไม่รู้เขาจะเรียกว่าผงหรือว่านไม่รู้นะพี่ เนื้อเกสรแล้วกันนะครับนะครับ ประมาณเนื้อเกสร นะครับนี่ นี่ฮะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีครับนะครับโอเค องค์ต่อไปครับเป็น หลวงปู่บุญนะพี่นะนี่ เขาเรียกว่าพิมพ์ปลกโพนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าพิมพ์ปกโพนะครับ ปกโพนะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่ครับผิวก็หิ่งๆหน่อยนะพี่นะ พระลงรักไว้นะครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าเนื้อว่านจินดามณีหรือเปล่านะครับ นี่ครับผิวประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผิวฝุ่นๆนะครับน่าจะเป็นว่านนะครับ มีคราบว่านอยู่ด้านนอกหรือเปล่าเนี่ยอาจจะนะครับนี่ จุ่มลักนะครับนี่ครับ นะครับนี่ พิมพ์ปกโพ น่าจะเป็นเรียกว่าพิมพ์ปกโพนะครับ นะครับ เนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านหรือเนื้อผงจาจินดามณีนี่แหละนะครับ แล้วก็จุ่มลักนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ นะครับนี่ประมาณนี้พี่นะนี่ครับ นี่ครับนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ยังก็ถือว่ายังสวยอยู่สวยอยู่เนาะ แต่ผิวว่ามันบ้านหน่อยนะพี่นะ นะครับได้ฝุ่นๆมาอย่างนี้นะครับนี่ อาจจะวางเลอะอะไรก็ไม่รู้นะนี่ จุ่มลักครับเนื้อผงยาจุ่มลักนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น เขาเรียกว่า อะไรนะ ใบเสมาชินราชใบเสมานะพี่นะนี่ ดูครับผิว นะครับนี่ดูครับผิวประหลอดทางองค์นะครับนี่ดูครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เนื้อชินครับผิวประหลอดดูครับ นะครับนี่ดูครับ ดูครับพี่คราบประหลอดนะขาวๆนะนี่พี่เห็นไหม นี่ฮะ เนี่ยก็มีคราบนี่นะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคราบกุนะพี่นะเป็นว่าพระน่าจะเป็นพระลงกุนะชินราชใบเสมานะครับนี่ คราบดินน่าจะเป็นดินกุอะไรพวกนี้นะพี่นะ เนี่ยเก็บดีก็จะขาวโบ๊ะๆเลยนะพี่นะองค์ไหนเก็บดีๆเนี่ยประหลอดก็ยังอยู่นะ ครับอายุ100 ปี1,000 ปีเนี่ยไม่ใช่ว่า ประหลอดจะหายนะบางองค์ที่ว่าเก็บดีๆเนี่ยอยู่ดีนะครับ อยู่ที่อากาศดีๆอะไรแบบ ไม่โดนมือไม่โดนอากาศอะไรเนี่ย ประหลอดก็จะอย่างนี้เลยนะพี่นะดูนะครับนี่ผิวแห้งๆนะครับเห็นไหม ประหลอดตึงๆแห้งๆเลยนะครับพี่นะ นี่พี่เห็นไหม นะครับนี่ นะครับชินราชใบเสมานะครับนี่ นะครับนี่ เนี่ยประหลอดแห้งๆเลยนะครับพี่นะ ดูนะครับนี่ นะครับ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเจ้าคุณศรีนะครับ นะครับพระ วิสุทธิสมาจารย์นะครับ เจ้าคุณศรีวัดอ่างนะพี่นะอย่างนี้แบบได้แบบบ้านๆเลยหลังแต่วังไข่นะครับ วัดอ่างศิลาชลบุรีนะพี่นะเนี่ยได้บ้านกันจริงนะครับที่ระลึกในงาน บูรณะพระธาตุนะ ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะพี่นะ ครับสวยมากพี่องค์นี้ เนี่ย ใจอยากเลี่ยมเหลือเกินอยากแกะเลี่ยมเหลือเกินเนี่ยผิวก็ไหลเดิมๆแห้งๆเลยพี่ เนี่ยเห็นไหมผดแบบธรรมชาติเลยพี่นะ ผดกากอย่างเงี้ย ผมว่า ทำยากนะพระที่ว่าทำเหมือน นะครับนี่องค์นี้ผมว่าดูดีเลยนะครับ นี่ได้บ้านมาด้วยนะครับ นี่ฮะดูว่าผดอะไรแบบผิวกระไหลแห้งๆตึงๆติดผิวอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เจ้าคุณศรีมั้งท่านน่าจะชื่อเจ้าคุณศรีนะพระวิสุทธิสมาจารย์นะครับนี่ ไม่รู้ว่ารุ่นแรกท่านเป็นเหรียญยังไงนะ อันนี้รุ่นไหนไม่รู้นะพี่นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเหรียญหรอกแต่อยู่เก่งเล่นอาศัยเล่นหลากหลายนะพี่นะ ไม่ค่อยรู้ ไอ้ลึกๆแบบ ข้อมูลลึกๆยังไม่ค่อยเก่งนะพี่นะยังรู้ไม่หมดนะพี่นะ ครับรู้แต่พอว่าเหรียญพระนี้ อาจารย์นี้พิมพ์นี้อาจจะเป็นทางไหนประมาณนั้นอาจจะพอคาดเดาได้นะครับแต่ว่ายังไม่ชำนิชำนาญถึงขั้นว่า เป็นรุ่นอะไรตำหนิตรงไหนยังไงนะครับเอาไวๆแล้วกันนะครับ เอาแค่ว่าพอได้ขายนะพูดจริงๆนะครับตามแต่ละวันเนี่ยเอาแค่ว่าดูพอได้ขายนะครับ ไม่ถึงกับดูเก่งว่าไม่ถึงกับรู้ว่าองค์นี้เล่นไม่เล่นราคาเท่าไหร่ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ดูบางอย่างบางทีก็ดูแค่ชอบนะ แต่ว่าไม่รู้ราคานะบางทีอาจจะตกราคาเหมือนกันซื้อมานะครับ พระอาจจะเล่นกันนะไม่ พันสองพันเนี่ยอาจจะซื้อมาเกิน 4-5,000 ก็มีนะบางอย่างนะไม่รู้ราคานะพี่นะ ครับนี่ พระบางอย่างก็รู้เล่นไม่เล่นก็ไม่รู้นะซื้อมาบางทีนะครับเห็นสวยดีบางทีชอบส่วนตัวนะ ครับดูชอบส่วนตัวด้วยบางที ในใจคิดว่าตอนซื้อนะ ในใจก็คิดว่าจะน่าจะขายได้ประมาณนั้นนะเนาะซื้อมาบางทีพระอาจจะไม่เล่นนะก็มีนะ บอกตรงเลยเนี่ยประมาณนี้นะพี่นะ เหรียญเจ้าคุณศรีวัดอ่างนะหลังตะบองไขว้นะกระไหลทองเดิมๆเลยพี่นะ เนี่ยเหลี่ยมบ้านวินเทจนะครับเดิมๆเลยพระสวยเดิมนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะนี่อุดจุก อุดผง ล้นๆจุกๆเลยนะครับนี่ดูครับ นะครับนี่ ผงจะออกเทาๆน้ำเทาๆนะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับผงเนี่ยดู เพราะว่าผงก็น่าจะหยอดเข้าไปนะครับนี่ เลอะๆหน่อยนะครับนี่เป็นผงปูนนะพี่นะประมาณนั้นแหละนะเวลาเขาทำผงก็น่าจะ เคยฟังเขามาว่าน่าจะผสมปูนซีเมนต์อะไรนี่แหละนะหยอดเข้าไปนะครับนี่ นะครับหยอดเดิมเลยนะครับนี่ดูครับ ผงจุกๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะนี่ฮะ ดินผิวธรรมชาติโอเคเลยเนี่ยประมาณนี้พี่นะดูเอาแล้วกันพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ไก่นี่ก็มีเยอะนะครับมีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์ไก่นะ ไก่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีหลายพิมพ์เหลือเกินนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ สัตว์ที่ท่านโปรดหรือเปล่าแต่เพราะว่ามีพิมพ์ไก่นี่พิมพ์ขี่ไก่นี่มีหลายพิมพ์เหลือเกินยกแยกย่อยไปนะ อะไรไม่รู้พอได้ยินนะไก่ต๊อกไก่เบกไก่ฟ้าไก่อะไรหลายเยอะแยะนะพี่นะ ก็พิมพ์นิยมของท่านก็เป็นไก่เหมือนกันนะครับไก่หางพวงนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับไก่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการทำมาหากินนะขยันทำมาหากินนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้ดูครับสวยล่ำนะครับพระมีตะเข็บเดิมนะครับนี่ นะครับดูครับ พระมีตะเข็บนะครับนี่ สวยล่ำฟอร์มล่ำนะพระอาจจะมีการใช้แล้วก็อาจจะของเดิมหรือว่า เก่าเก่าทีเดิมทีอาจจะมีการลงรักไว้หรือเปล่านะครับนี่ใต้ฐานเทหล่อเต็มแล้วก็แต่งแต่ใบเรียบนะครับแต่ใบเดิมนะพี่นะนี่ฮะดูนะครับพี่นะ นี่ฮะ ดูนะพี่นะนี่ที่มาของคำว่าขี้ตานะครับนี่ คอจะล่ำปึ๊กเลยนะครับนี่เต็มๆอย่างนี้เลยนะครับคอพระข้างมีตะเข็บนะพี่นะนี่ นะครับนี่มีตะเข็บรอยเห็นอยู่นะครับนี่พระน่าจะใช้ได้โดนล้างมานะครับมีลักมีอะไรนะครับน่าจะของเดิมทีน่าจะมีการลงรักไว้ด้วยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมีการล้างแล้วก็ ล้างขัดเกลาลักออกมามั่งนะครับมานี่นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ มีตะเข็บพอเห็นนะครับนี่ นะครับ เนื้อหาปุกปักนะครับ ดูสังกติด้านหลังนะครับดูฐานหมอนฐานกลมใหญ่นะครับล่อง คอนี่ลึกนะครับนี่คอนี่หนาตึกเลยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่ ครับมีรอย นะครับโลหะเทหล่อนะครับนี่เป็นรอยนะครับ ธรรมชาติผ้าหล่อนะพี่นะมีรอยขยักนะครับ เวลาโลหะไหลอาจจะเย็นตัวไม่เสมอกันนะบางทีเนี่ยมันไหลแช่นะครับ บางทีอาจจะ เทปุ๊บนะครับ ปลายกระบุงนะปลายเบ้านะเทปุ๊บ ทิ้งระยะหนึ่งหรือว่าหมดเบ้าพอดีนะเอาหม้อใหม่มาเทไหลลงไปเนี่ยโลหะจะมีเป็นรอยอย่างนี้หรือเปล่านะประมาณนี้การคาดเดาก็มั่วซั่วเหมือนกันแล้วครับพี่นะประมาณนี้นะครับดูครับ มันเป็นธรรมชาตินะพี่นะนี่รอยโลหะนะครับ แต่ความร้อนมันทำให้ติดกันอยู่แต่ว่ามันมีรอยนะ รอยเชื่อมกันไม่สนิทนะครับ โลหะเวลาไหลนะครับ นี่ฮะดูครับนะครับ ก็ ประมาณว่าคาดเดาเราเดามั่วๆซั่วๆมั่งนะพูดไปอาจจะผิดถูกขออภัยนะพี่นะความรู้น้อยนะครับบางที นะครับ อาจจะ คิดไปเองนะครับบางทีอาจจะปิดหลักการมั่งก็ได้นะตามความจริงนะครับนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับนะครับ นี่ฮะหล่อล่ำปึ๊กเลยนะครับ ใส่ฐานตะไบเดิมนะพี่นะ นี่ฮะตะไบเดิมนะครับนี่ ฮะพระสันนิษฐานว่าพระเดิมทีเนี่ยอาจจะมีการลงรักไว้นะครับนี่ นะครับ แต่งตะไบเดิมตะไบเดิมเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อบุญนะครับนี่ฮะหลวงปู่บุญ ไม่แน่ใจว่าองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อผงยาหรือเปล่านะครับ นี่พิมพ์ น่าจะเรียกว่าซุ้มเว้านะครับ ก็จะมีซุ้มโค้งซุ้มเว้านะครับ องค์สวยๆเขาว่าเลข7ตรงนี้เป็นสังกตินี่จะขึ้นชัดนะองค์นี้ชัดเจนเลยนะพี่นะนี่ฮะเห็นไหมร่องสวยชัดเจนเลยนะครับ นี่ดูเนื้อหานะครับ นะครับ เนื้อว่านนะครับ เนื้อผงยานี่นะพี่นะไม่แน่ใจนะ นี่ครับด้านหลัง ด้านข้างล่างนี่จะมีรอย พระแบบเหมือนแกะออกจากพิมพ์บางทีเขาใช้มีดใช้อะไรงัดออกมานะพี่นะนี่มีรอยอยู่นะครับ นี่ฮะดูฮะ นี่ครับ น่าจะเป็นเนื้อว่านเนื้ออะไรนะพี่นะขึ้นฝ้าตามอายุเลยนะพี่นะนี่คราบขาวๆนี่น่าจะเป็นคราบว่านคราบฝ้านะพี่นะ นี่ฮะดูฮะหลังๆมีจานนะครับ นี่ จานเลยนะครับองค์นี้แบบปึ๊กปักเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับนี่ ก็จริงๆก็ปึ๊กปักทุกองค์นะบางทีผมก็ดูชอบส่วนตัวนะ อาจจะปึ๊กปักสำหรับผมพี่ๆอาจจะไม่ปึ๊กปักก็ไม่ได้เสียกันหรอกนะ พี่ๆท่านใดที่ว่ามองเขาท่าเว้ยปึ๊กปักนะ มองไปในทางเดียวกันนะก็ อาจจะได้เสียกันอยู่นะครับ ถ้าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะพี่นะขอฝากคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจน้องหน่อยแล้วกันนะครับนี่ หลวง ปู่บุญวัดกลางมะแก้วพิมพ์ซุ้มโค้งนะครับ เอ้ยซุ้มเว้าซุ้มเว้าพี่นะครับ นี่ครับโอ้ยองค์นี้เนี่ย ต้องลงกล้องให้ดูอีกหน่อยนึงนะพี่นะว่าเนื้อหาสวยธรรมชาตินี่นะผมก็ดูชอบส่วนตัวนะพี่นะดู มันเป็นไปได้ไหมพี่ๆพอชอบเหมือนกันไหมนะครับนี่ ดูว่าเนื้อว่านนะครับ เนื้อผงนะครับมันไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้อว่านหรือเนื้อผงยาหรืออะไร นะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ครับ ดูครับนี่ นี่ครับพี่นะ จานเปียกนะฮะจานแบบมันๆนะครับนี่ ฮะจานแห้งเดิมๆเลยนะครับนี่ดูเนื้อหานะครับโอ้โหองค์นี้นะครับ นี่ครับ ซุ้มเว้าเนาะ นี่ครับ ซุ้มเว้าหลวงปู่บุญนะครับ นี่ฮะ สังกติเนี่ยลงเลข7เนี่ยชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนะครับองค์นี้ นะครับจิตจาดเหมือนกันนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนี่ โอเคผ่านไปมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับ เป็นพระชัยนะครับหรือพระกิ่งไม่รู้นะพี่นะวัดบวรครับปี08นะครับนี่ นะครับดูครับนี่ นะครับพระชัยวัดบวรนะครับ พระชัยหรือพระกิ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระชัยหรือพระกิ่งนะพี่นะ นี่ครับผิวแบบมันบ้านหน่อยนะครับนี่พปลนะครับ น่าจะเข้าใจว่าน่าจะ ในหลวง ร9ท่านทรงสร้างนะประมาณนั้นแหละผมถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ กริ่งหรือพระชัยพปลนะครับวัดบวรนะครับ นี่ผิวบนบ้านหิ้งๆเลยนะพี่นะ นี่ด้านข้างประมาณนี้นะครับนี่ พระชัยวัดบวรนะครับ นี่ฮะดูฮะด้านข้างหูเป็นปิ้นชัดเจนนะครับปั๊มชัดเจนนะครับนี่ ครับดูฮะปี08นะฮะ2508นะครับ บวร นิเวศนะครับน่าจะเป็นวัดบวรนั่นแหละนะบวรนิเวศวิหารนั่นแหละครับนะครับ เป็นวัดบวรนะครับ เห็นเขาจำได้คร่าวๆมันเป็นพระชัยรุ่นแรกหรือกริ่งรุ่นแรกนี่แหละนะครับวัดบวร สม พระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวง ของเราท่านทรงสร้างนะฮะในหลวงร9นะครับนี่ในหลวงร9พระองค์ท่านสร้างน่าจะเป็น สร้างหรือเป็น ประธานในพิธีก็ไม่แน่ใจนะพี่นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยกันครับชมและชอบสนใจตรงไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันนะครับ วันนี้ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจบนะครับและที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับและบรรดาพี่ๆ FC ที่มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับที่อุดหนุนผมเรื่อยมานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับไว้โอกาสนี้ด้วย วันนี้ก็ก่อนจากกันไปก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับฝากติดกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามน้องหน่อยแล้วกันไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ